ขึ้นศาลวันนี้มันจบแล้ว แพรวพราวป้าแจ๋วเดินทางไปขึ้นศาลไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ศาลจังหวัดยโสธร วันนี้แพรวพราวได้บทสรุปว่าค่าใช้จ่ายของลูกทุกอย่างต้องหารครึ่งทั้งหมด โดยบอสบิ๊กจะช่วยค่าใช้จ่ายของลูกทั้งหมด ค่าเทอม ค่ากินค่าอยู่ ค่าจิปาถะ ทุกอย่าง ทั้งสองคน บิ๊กและแพรวพราวต้องช่วยกันหารครึ่ง ชาวเน็ตตั้งคำถาม ถ้าค่าเทอมลูกไม่แพง แม่ก็คงไม่มาให้สิทธิพ่อในการรับรองบุตรครั้งนี้แน่นอน มีบางช่วงที่แพรวพราวและป้าแจ๋วได้ออกมาทำคลิปบอกกับ เอฟ ซี เกี่ยวกับรายละเอียดที่ตกลงกันวันนี้ที่ศาล หนึ่ง ให้บิ๊กเป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย โดยไปจดรับรองสิทธิ์เอง สอง ค่าใช้จ่ายของลูกทั้งหมด รวมทั้งค่าเทอม ค่ากินค่าอยู่ แพรวพราวและบิ๊กต้องหารขึ้นเท่ากัน สาม ลูกจะอยู่กับแพรวพราวเป็นหลัก และบิ๊กสามารถมาหาลูกได้ สี่ สามคนนี้มีสิทธิ์ถ่ายคลิปลูกทั้งสอง ก็คือมีสิทธิ์ถ่ายคลิปนาริตะและโตเกียว นั่นก็คือ บิ๊ก แพรวพราว และป้าแจ๋ว สามคนนี้เท่านั้นที่มีสิทธิ์ถ่ายคลิปน้องนาริตะและน้องโตเกียว นอกนั้นไม่มีสิทธิ์
ว่าสิว่าให้สัมภาษณ์หรือว่าให้หยังเพิ่นก็มีช่องเพิ่นมาถาสัมภาษณ์เนาะก็ก็เลยอ่ะโอเคว่าจะไม่พูดอะไรแล้ว แต่ก็โอเคมาคิดคิดดูแล้วก็เฮามันสิได้จบๆเนาะมันจะได้มันจะได้จบๆกันจะได้เข้าใจ เอฟ ซี ก็ถามว่า เอ้ยแบบเป็นยังไงวันนี้ก็คือมามาที่ศาลเยาวชนนะคะ ในเรื่องของพิพาทกันเรื่องเรื่องลูกแล้วเป็นจังไดคือ เอฟ ซี ก็ถามว่าคำตอบมันสินะค่ะ
เอฟ ซี ท่าหลายเดะ
แม่นถาร้ายถามว่าเป็นจังไดนะคะ ทุกอย่างก็ราบรื่นนะคะทุกอย่างก็ราบรื่นอ่าคุณพ่อคุณพ่อมาขอสิทธิ์เป็นอ่ารับรองบุตรอ่าที่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณแม่ก็ให้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่คุณพ่อไปจดไปจดรับรองบุตรเองนะคะบัดที่นี่กาในในเรื่องใดแน่วันนี้ก็จะมีเรื่องของการหนึ่งรับรองบุตรก็ไม่มีปัญหาไม่มีข้อโต้แย้งอะไรใดๆแล้วก็ เรื่องลูกจังไดลูกก็คืออยู่ในความดูแลของคุณแม่ อยู่แล้ว ส่วนคุณพ่อ คุณพ่อจะมาหาคุณพ่ออยากมาหับไปส่งโรงเรียนก็ได้นะคะ แต่หลักๆก็คืออยู่กับคุณแม่ ปิดเทอมคุณพ่ออยากมาหับลูกไปเที่ยว อ่า ก็ได้ ตัวนี้ก็คือไม่ได้ติดอะไร ก็แค่ว่าเรา จะมีการแบบแจ้งกันก่อนอย่างประมาณจังสันนะคะ ก็ก็ไม่มีอะไรแล้วกันในเรื่องของ ค่าเทอมค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะ คุณพ่อก็จะมีค่าใช้จ่ายให้ลูกต่อเดือน แล้วก็ค่าเทอมก็หารกันบอกยังไงคือต่อเดือนเนี่ย อ่า
ทุกอย่างคนละครึ่งหมดเลย
ใช่ ถูกต้องทุกอย่างคนละครึ่งหมดเลยค่าเทอมคนละครึ่งแล้วก็จะมีค่าจิปาถะอื่นๆใดซึ่งมีความรับผิดชอบร่วมกันโดยคุณพ่อคุณแม่ก็จะหารกันคนละครึ่งนะคะในเรื่องของการถ่ายคลิปมาที่นี่
อืม
อันนี้ก็อยากมาชี้แจงเนาะการทำบอกว่ามันกับบ่แล้วจะได้ชี้แจงให้มันชัดเจนว่ามันคุณพ่อขอมาว่าอยากให้สิทธิ์ในการไลฟ์สดลูกหรือถ่ายคลิปลูกเป็นสิทธิ์ของคุณแม่และคุณพ่อและจะมีป้าแจ๋วอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งสิทธิ์นั้นได้แค่สามคนในการออกสื่อเกี่ยวกับลูกก็คือคุณแม่คุณพ่อแล้วก็คุณป้าเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือเข้าใจตรงกันเนาะ
ค่ะ จ้า
อืมเพราะฉะนั้นกสิบ่ได้มีการอ่าโต้แย้งกันแล้วก็แพรก็อยากให้ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ทั้งทั้งทั้งสองฝั่งอ่ายุติไม่อยากให้มีการสาดกันไปกันมา
จากคลิปนี้บรรดาชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในทำนองที่ว่าถ้าค่าเทอมไม่แพงแม่ก็คงจะไม่มาถ้าพอจดรับรองบุตรทุกอย่างมันจะต้องหารครึ่งไงก็ช่วยกันแบ่งเบาภาระไปได้เยอะอยู่พอค่าเทอมลูกมันแพงก็เลยต้องมาส่วนทางด้านทนายพัฒน์ก็ได้โพสต์ข้อความหลังขึ้นศาลวันนี้ต่อจากนี้ไปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกเขาทั้งสองแล้วมีสิทธิ์และอำนาจทุกประการจากเรื่องราวดังกล่าวนี้ก็มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามคนแรกก็บอกว่าก็จริงนะผู้ใหญ่บ้านน่ะแกถอยแล้วไม่ตามแล้วไงถ้าไม่จริงแล้วทำไมหนีมาตลอดไม่มาตามนัดอยู่ๆจะยอมก็ยอมเฉยๆก็ก็ยอมสิก็ทุกอย่างเนี่ยมันต้องหารครึ่งไงคนละครึ่งเพื่อให้ประหยัดค่าใช้จ่ายลงมาบ้างเพราะค่าเทอมลูกมันแพงจะได้ไม่ต้องบังคับลูกขายขนมหาเงินค่าเทอมก็คิดดูนะแค่นี้ก็พอตอนแรกก็อยากเอาชนะนั่นแหละพอคิดดูแล้วก็ตามนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมก็คือจะไม่ยอมได้ยังไงล่ะในเมื่อถ้าไม่ยอมเนี่ยเงินทั้งนั้นเลยนะถ้ายอมให้พ่อเขารับรองบุตรก็คือฝั่งแพรวพราวเนี่ยก็จะได้ค่าใช้จ่ายของลูกและก็อยู่อย่างสบายเลยนะค่าใช้จ่ายของลูกก็หารครึ่งทุกอย่างและส่วนของทรัพย์สินล่ะแบ่งครึ่งบ้างสิทำไมต้องแบ่งแต่ค่าใช้จ่ายของลูกล่ะซื้อรถหมดแล้วเหรอเรื่องค่าทรัพย์สินน่ะมันยังไม่ได้แบ่งแล้วนะก็คือแพรวพราวเนี่ยชี้แจงดีนะที่บอกว่าพ่อแม่หารครึ่งค่าเทอมค่าเลี้ยงดูแบ่งกันจ่ายชัดเจนแต่เอ๊ะมันขาดอย่างหนึ่งนะก็คือทรัพย์สินเนี่ยทำไมไม่คิดแบ่งบางทีก็ทำเพื่ออนาคตของลูกเนี่ยดีแล้วให้พ่อเขาดูแลจะดีกว่าก็คือที่เขาพูดเนี่ยบอกว่าพ่อเนี่ยมีสิทธิ์มารับลูกตอนไหนก็ได้ตามที่พ่ออยากจะมาแต่ส่วนใหญ่หลักๆลูกจะต้องอยู่กับแพรวพราวและก็จะมีป้าแจ๋วเนี่ยเป็นคนดูแลซึ่งคนที่จะถ่ายคลิปได้ก็คือสามคนที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้นั่นก็คือแพรวพราวพ่อของลูกแล้วก็คือป้าแจ๋วที่เป็นคนเลี้ยงนาริตะและโตเกียวแต่ก็อย่างว่าแหละจะห้ามป้าแจ๋วถ่ายก็ไม่ได้เพราะแพรวพราวให้สิทธิ์ป้าแจ๋ว เป็นคนดูแลนาริตะและโตเกียว แต่ชาวเน็ตก็ยังงงว่าที่เธอยอมมาศาลวันนี้เพราะเหตุผลนี้ใช่ไหมที่บอกว่าค่าใช้จ่ายของลูกทุกอย่างต้องหารครึ่งจ่ายคนละครึ่งเพราะถ้าไม่มาวันนี้ก็คือไม่ได้ค่าใช้จ่ายของลูกเพราะว่าไม่มาศาลศาลก็จะไม่ตัดสินเรื่องค่าใช้จ่ายของลูกที่ต้องหารคนละครึ่งกันที่บิ๊กจะเป็นคนต้องจ่ายช่วยด้วย ก็คือมาวันนี้เนี่ยจุดประสงค์ของเธอก็คือเรื่องเงินใช่ไหม คนเรานี่ก็แปลกนะ หาอะไรมาพูดมาว่าให้คนอื่น ก็คือเขาไม่พูดก็อีกแบบเขามาก็อีกแบบ ดิฉันก็ไม่เป็น เอฟ ซี ใครหรอก ก็อย่ามาด่านะ บางคนก็บอกนะคะ ชาวเน็ตบางคนเขาพูดว่าทุกอย่างคนละครึ่งยกเว้นสมบัติร้อยล้านที่หามาด้วยกัน คุณไม่แบ่งเขาสักบาทเลยเหรอ ไม่แบ่งเนี่ยก็คือมันหมดแล้วใช่ไหมเอาไปซื้อรถหมดแล้วใช่ไหม ถ้ามาวันนี้มาคุยแค่ค่าเทอมลูก ค่าใช้จ่ายลูกแล้วก็อ้างว่าทำเพื่อลูก แต่สมบัติที่หามาด้วยกันไม่คิดแบ่งบิ๊กสักบาทเลยเหรอไม่เห็นใจคนที่เขาหามาด้วยเหรอ แล้วที่เธอเคยบอกว่า ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ชอบแล้ว ก็คือบิ๊กก็มาพูดแล้วนะว่าทำไมจะต้องพูดว่าไม่ชอบตอนนี้ทั้งทั้งที่สร้างทุกอย่างมาด้วยกันหมดแล้ว ถ้าไม่ได้สร้างมาด้วยกันเนี่ยค่อยมาพูดจะดีกว่าแต่นี่สมบัติก็หามาไม่แบ่งให้เขาสักหน่อยเหรอทำไมแบ่งแต่ค่าใช้จ่ายลูกที่ต้องหารสอง นี่คือคำถามของชาวเน็ตที่ต่างเข้ามาถามแล้วก็สงสัยว่า ทำไมมาศาลวันนี้เพราะแค่ต้องการให้หารค่าใช้จ่ายลูกเป็นคนละครึ่งไม่ใช่เฉพาะค่าเทอมนะคะ ค่ากินค่าอยู่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างจิปาถะคือต้องหารหมดหลายๆคนก็บอกว่าเห็นใจบิ๊กแล้วก็สงสารบิ๊กที่ได้แค่ค่าใช้จ่ายลูกที่ต้องหารครึ่งก็คือ ทางฝั่งพอพอเนี่ยมีแต่ได้กับได้เลยนะ ได้ลูกไปดูในความดูแล แถมค่าใช้จ่ายค่าส่งเสียค่าเทอมค่ากินค่าอยู่บิ๊กก็ต้องหารครึ่งช่วยทุกอย่างแต่ทรัพย์สมบัติร้อยล้านที่หามาด้วยกันเธอบอกว่าหมดแล้วไม่มีอะไรมาแบ่ง ก็ใช่นะสิคะเพราะเธอเนี่ยได้แปลสมบัติทรัพย์สินเป็นสินทรัพย์หมดแล้วก็คือแปลเงินเนี่ยเป็นทรัพย์สินหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นรถที่เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆสองคัน บ้านที่พัทยาพูลวิลล่าที่พัทยาก็คือซื้อใหม่หมดแล้วจะเอาสมบัติที่ไหนมาแบ่งบิ๊กล่ะก็อย่างที่บิ๊กบอกแหละ ถ้าไม่มีเงินแบ่งก็ไปขายสมบัติมาแบ่งกัน ก็คือ ชาวเน็ตก็บอกว่าทีหลังเนี่ย ก็อย่าเอาลูกหลบบิ๊กนะเพราะคุณเนี่ยให้เขาหารค่าใช้จ่ายทุกอย่างของลูก ไม่ว่าเรื่องจะจบแบบไหน เอฟ ซี ก็จะหาล้อเอามาว่าเขาจะได้เนาะ ลีลาอยู่นั่นแหละ อ้าปากอาอาอา ทุกอย่างแบ่งครึ่ง ยกเว้นสมบัติ สาธุนะ ไม่อายปาก คาจิปาถะ เยอะแยะ ทำไมถึงพูดมาได้ คงจะไปไม่รอดแล้วสินะ ถึงได้ยอมมาศาล และยอมให้บิ๊กมีสิทธิ์ในตัวลูก ก็นั่นแหละ ค่าใช้จ่ายลูกมันแพง ก็เลยต้องให้พ่อเข้าหาหน่อย หารครึ่งครึ่งยกเว้นสมบัตินะ แบ่งแค่ค่าใช้จ่ายของลูก ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ยกเว้นสมบัติ ไม่แบ่งให้สักบาท สมบัติที่หามาร้อยล้าน หายไปไหนหมดแล้ว นี่แหละสัจธรรมของชีวิต